เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว สวัสดีจ้า ลูกเพจมากันหรือยังเนาะ
มาหรือยังลูกเพ
คือ อันนี้เป็นตลาดแต่ตลาดดอยสุเทพเนาะเมื่อกี้คุณป้าเขาบอก คือพาสาวๆจาก โรงเรียนวัดลาดปลาเค้ามาเที่ยวนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างชอบเหรอลูกเพจให้ซื้อสีอะไรดี ไหนใครแนะนำชุดแมวสีสวยๆให้แอดมินหน่อย
มีใครเคยมาหรือยัง
มีใครเคยมาหรือยัง มันไม่เห็นคอมเมนต์นะยุงดูคอมเมนต์ให้หน่อย
ดูยังไงอ่ะ ไม่มีอ่ะ
มันไม่ขึ้น
ลองใช่
ต้องกดอันนี้อ่ะ
ไม่ใช่
สวัสดีจ้า มาเที่ยวดอยสุเทพกันนะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแต่ว่าอากาศดีมาก คือเย็นมากตอนขับรถขึ้นมา คือมาเลือกซื้อของมาไหว้พระกันเนาะ ช่วงนี้เชียงใหม่ก็จะเงียบเหงาหน่อยๆไม่มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวจากคนไทยมาก็เยอะแยะกันอยู่นะจ๊ะ มาชวนเที่ยว นี่ตรงนี้เป็นบริเวณบันไดทางขึ้นของพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ก็เมื่อกี้เราขึ้นไปไหว้พระมาแล้ว ก็เหนื่อยมาก ไม่ทันได้ไลฟ์เลย เพราะว่าหายใจไม่ทัน ก็เลยมาไลฟ์ตรงตลาดนี้เนาะก็เชิญชวนใครที่ชอบบรรยากาศแบบเย็นๆ เหมือนแบบ หนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ย ก็มาเที่ยวที่ดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ นี่ก็จะมีสินค้ามีระฆังมี
ก็ไปลองถามมาค่ะ
เครื่องเงินเครื่องทองมีชุด
สีแดงไม่กล้าใส่
ชุดผ้าแมวอะไรอย่างงี้
สองชุดเนี้ยชุดไหนเอาสีอะไร
สองชุดนี้ชุดไหนอ่ะไหนลองเม้นซิ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินกดหนึ่ง
สีน้ำเงินกดหนึ่งสี
ถ้าเป็นสีนี้กดสอง
สีส้มกดสองอ่ะแอดมินจะซื้อละแอดมินจะเสียตังค์ละ
ดูหุ่นแอดมินก่อน
อ่ะ
ใส่แล้วเปรี้ยว
หนูว่าน้ำเงิน เฮ้ยได้อยู่น่ารัก
น้ำเงินน้ำเงินหรือส้มอ่ะลูกเพจไหนลองเลือกมาซิ
เนี่ยลองเอาสีส้มมา
อยากให้แอดมินใส่สีอะไร
เอาสีส้มลอง สีส้มไม่มี
เนี่ยสีส้มสีส้มคือผืนนี้ อันนี้คือสีส้ม
สีส้มอีด
อันนี้สีน้ำเงินอ่ะมีคนกดหนึ่งกดหนึ่งก็คือสีน้ำเงิน กดหนึ่งรัวกันเลยมีกดหนึ่งมาสองอัน
เดี๋ยว เออ
กดสองมีกดหนึ่งมาสามอันแล้วเอาโหวตโหวตกดหนึ่ง หนึ่งมาสี่อันแล้วอ่ะ
รถ
มีสีครีมด้วยเดี๋ยว มีสีครีมด้วย มีแต่คนกดหนึ่งน่ะ
หนูว่าสีน้ำเงินนะสวย
เขาบอกว่ากดหนึ่งลูกเพจบอกกดหนึ่ง แอดมินพร้อมเสียตังค์แล้วค่ะ
ไปค่ะ
<laughs> ไปค่ะแอดมินเสียตังค์แล้ว
สีเล็บแล้ว
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเอาเลยจ้า แนะนำลองแวะดอยผาลาดทางลงดอยไหนเป็นยังไงบ้างคุณป้าช่วงนี้เศรษฐกิจ
เงียบ
เงียบเหงา
มันเงียบเพราะอะไรบ้างสาเหตุที่เราวิเคราะห์
อ๋อ อ๋อบางทีมีคนก็ไม่ค่อยจับจ่ายเนาะเขาก็ขึ้นไปไหว้พระกันอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องใส่
อืมไม่ต้องใส่ถุงมาเดี๋ยว
ไปอยากไปได้กางเกงหม้อห้อมอีกอะ
อยากได้กางเกงหม้อห้อมอ่ะปะไปเลือก
เพราะว่าอ้วนแล้วกางเกงยีนใส่ไม่ได้ไปใส่ยางยืด
ใส่ยางยืด เป็นไงสายป่านมา ดอยสุเทพครั้งแรกอยากให้เล่านิดนึง
ก็ ตื่นเต้นดีเพราะว่าไม่รู้ว่าโค้งมันจะเยอะขนาดนี้ นั่งคออย่างเงี้ยกึกกัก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 แล้วพอมาถึงแล้วก็ดีได้มาไหว้พระทำบุญมาเดินตลาดอย่างนี้
<laughs> อื ม
ก็คืองงใจพี่มิกกี้มากไปยืนถ่ายรูปบนดอยสุเทพก็คือต้องยืนท่าเนี้ย
ต้องยืนท่านี้เลยใช่ไหม อ่ะหนูก็ยืนเนี่ย
พ่อบอกอยู่ในวัดก็แบบสำรวมน่าร
เออัสำรวมน่ารักสวัสดีค่ะนี่ร้านนี้ก็มี
ก
ชุดผ้าแมวนะเขาเรียกผ้าแมวใช่ไหมผ้าผ้าแมว นี่มีให้เลือกหลายแบบ
เราอ้วนเกินไปเราไม่เราอ้วนเกินไปเลยไม่มีใช้ไง
ผ้าแมวผ้าทออ๋อฝน
อยากใส่อย่างนั้นนะชอบ
ฝนลงแล้ว ฝนลงแล้วอ่ะ ตอนนี้คือมาหน้าฝนเนาะ
ใช่
ทุกอย่างก็จะเปียกชุ่ม
มีคนถามว่าฝนตกไหมตกค่ะ
ฝนตกไหมตกหนาวไหมหนาว
ตกวันเลยหนาว มาได้
<laughs> ดูสิมีกระเป๋ามีกระเอย มีข้าวโพด
ข้าวโพดปิ้งอ่ะ
เอาไหม เขายังไม่อยากกิน
ใส่กระเป๋าเป็น girl gang ดีกว่า
มีข้าวโพดด้วยนี่รองเท้าก็น่ารัก
อุ้ยรองเท้า อยากใช้ปิ่นปักผมจังเลยอ่ะ
ไหน
ไหนปิ่นปากผม
ไม่มีผมไม่ปัก
<laughs> ไหนผมมีอยู่แค่นี้
ไม่มีผมไม่
ตอนนี้กี่องศาไม่แน่ใจนะยี่สิบป่ะยี่สิบองศา
ยี่สิบยี่สิบ อยู่ว่ายี่สิบ
นี่มีหยกขายกันด้วยที่นี่เขาก็มีเครื่องหยกมีกำไลมีแหวน
ซื้อแบนหยกดีกว่า
มีสร้อยมีน้องช้างเนี่ยน่ารักน่ารักดูสิ
น้องช้าง
น้องช้างสีขาวน่ารักมากเลย ก็ใครที่อยากมาเที่ยวก็แวะมาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนหนูเคยใส่นะใส่ได้แค่ครั้งเดียว
ทำไมอะแตก
อืมแล้วมันก็เอาเข้าเอาออกยากมันต้องเอาไอเนี้ยครอบไว้ถุงพลาสติกครอบมือ
อ๋อต้องเอาถุงพลาสติกครอบ
เขาครอบมือไว้แล้วมันจะใส่มันลื่นปุ๊บแล้วก็ใส่ได้แค่ครั้งเดียว
ฝนตกไหมตอนนี้ฝนกำลังตกแล้วนะตกที่ดอยสุเทพ กรุงเทพตกไหม กรุงเทพตกหรือยัง เนี่ยตลอดเส้นแนวเนี้ยที่เราเดินลงมาจากการขอพรที่บนดอยสุเทพเราก็จะมาเจอตลาดแบบนี้หูยคือของให้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากเลยมีเสื้อด้วย
ใจเลยค่ะ ของมีเยอะแยะเลย
มีของเยอะแยะเลย
เมืองเจ้า พี่มีไซส์น้องหนูไหม
มีไซส์ใหญ่ไหมนู่นไงอันนั้นใหญ่อยู่นะ แอดมินป่านอยากได้ชุดน่ะ
ป่านได้อยู่นะ
เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุด
เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุด
ป่านได้อยู่
สั่งตัดพิเศษลูก
สั่งไปไปเลย โหดร้ายกับเรา
จ้า โหดร้ายมาก
ค่ะ เมื่อกี้ตอนที่เราขับรถขึ้นมา เอามือเอาเปิดกระจกแล้วเอามือออกไปข้างนอกอ่ะโอ้โหเย็นกว่าในรถอีกอ่ะ
คือเย็นเจี๊ยบเลยอะ
อุ้ย
คือต้องปิดแอร์อะ
เฮ้ยอันนี้ก็จะวินเทจ
อันนี้อันนี้เป็นผ้า ผ้าฝ้ายทอมือดูวินเทจสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทผ้าดูดีนะอืม
เจ้า วันนี้ป้ายแบบแท้เลยอ่ะ
เท่าไหร่นะ
นี่ทอมือแต่แต่จ้ะ
อันนี้ทอมือเลย
ใส่ได้ไหมอ่ะ ไปใส่ได้
เป็น <laughs>
พี่ใส่ได้ปะ
กระโปรงก็มีเจ้าอยู่ข้างบน
อ๋อเป็นชุดกระโปรงก็มีข้างบนนี้
ใส่ได้ไหมอันเนี้ยพี่
เหมือนหุ่นนี่
ไหน
ได้
ไม่ได้อ่ะ หนูใส่ไม่ได้อ่ะ
เอาเอาผ้าพันๆแล้วก็เอาเชือกมัดเนาะเป็น
สะเทือนใจ ตั้งเลย
เป็นสลีมัดตั้ง <laughs> นี่ไง เออ นี่ อันนี้ก็ชุด
สงสัยว่าสาวเหนือมีแต่ตัวเล็ก
<laughs> เสื้อผ้าไซส์มันจะได้ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่เนาะ
ๆเออ
นี่บรรยากาศก็
ไซส์เราเนี่ยคือไซส์มาตรฐานแล้ว
มาตรฐานเหรอ
ใช่มาตรฐานโลก
มาตรฐานของ
มาตรฐานเลย
มาตรฐาน ยู เค นะที่เขาร่างใหญ่ๆนะ
เออ <laughs> เราเนี่ยไซส์มาตรฐานแล้ว
โอ้ยบรรยากาศเงียบเหงาเลย
ลงหน่อยเพราะมันจะมืด เออเนี่ยจะมืดแล้ว
อ๋อ ตอนนี้จะมืดแล้ว ตอนนี้กี่โมงนะ สี่โมงห้าโมงแล้ว
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ นี่ไลฟ์
ขายดีนะคะ
ไลฟ์ชวนลูกเพจมาซื้อของหน่อย อ่าไหนลองเชิญชวน
เอฟ ซี จ้า เอฟ ซีอีจันนะจ๊ะ
เอฟซี <laughs> อันร้านนี้มีอะไรบ้าง มีชุดผ้าทอใช่ไหม
อ่ามีคนกู้ภัยอยู่ตรงนี้ละค่ะ
มีคนกู้ภัยด้วย ส่งกำลังใจไปให้เนาะ
ใจใจนี่อยู่น่านแล้วใช่ไหม
เอ่อน้องๆเขาเดินทางเย็นนี้ละค่ะของสว่างสำเร็จอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ส่งกำลังใจไปนะคะ
ลงไปช่วยแล้วค่ะ
ส่งกำลังใจไปเนาะ ให้ทีมทางน่าน ทางแพร่ อุตรดิตถ์เนาะ
ค่ะลำปางด้วย
โอเค ลำปางด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่าฝนเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ลงไปจากจากลำน้ำยมนะคะตอนนี้อุตรดิตถ์รับมวลน้ำแล้วแล้วก็ที่ต่อไปที่น่าเป็นห่วงก็คือสุโขทัยแล้วก็ท้ายๆก็น่าเดี๋ยวดูว่าปริมาณฝนมันจะมากแค่ไหนก็พิจิตรก็อาจจะโดนด้วยแต่ว่าถ้าใครที่แบบรับมวลน้ำเราก็ลองลองแชร์กันดูนะคะเรามีทีมที่เกาะติดอยู่ที่จังหวัดน่านด้วยนะคะ
นี่
แล้วเราก็ยังเฝ้าระวังอยู่ที่เชียงใหม่
ตอนนี้เชียงใหม่ก็ตกแล้ว เชียงใหม่ฝนก็ตกแล้ว อุ้ยมีอะโวคาโดด้วยเมื่อกี้
เออไปดูดิเอามา
มีอะโวคาโดด้วย มีผ้าทอแล้วก็มีผลไม้เนาะ
อืม
อืม นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆตอนเย็นแล้วแหละ ก็อาจจะเงียบเหงาสักหน่อย แต่หลายคนก็ทยอยปิดร้านแล้ว อุ้ยผ้าหม้อห้อม อยากได้ผ้าหม้อห้อมเหรอ
ใช่เพราะว่าใส่กางเกงยีนไม่ได้แล้ว
<laughs> มีลูกเพจถามว่าเย็นนี้ทานข้าวที่ไหนคะ ว่าจะไปกิน
แนะนำหน่อย
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นก็
รสหมูสับ
มันมีอะไรนะ <laughs> มันมีนี่ไง
กับต้มยำกุ้ง
อาหารญี่ปุ่นเป็นที่ปิ้งปิ้งอ่ะ
อ๋ออืม
หมูกระทะ เออ ญี่ปุ่นตรงไหน
หมูกระทะ ใช้ตะเกียบก็คือญี่ปุ่นแล้ว
อี
เออเอานี่แหละค่ะ
โอน อันนี้คือลอง
ตัวเท่าไหร่คะ
ผ้าหม้อห้อม ตัวนี้เท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบไม่แพงเนี่ย แวะมาซื้อกันได้ที่บนดอยสุเทพ
เสื้อด้วยไหม เสื้อไม่เอาค่ะ
มีเสื้อด้วยเสื้อตัวเท่าไหร่ครับ
เสื้อสองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
เสื้อก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกันเนี่ยผ้ามอฮอมสวยๆเนาะ
เสื้อต้องเป็นคอกลมสวย
เสื้อต้องคอกลมเนาะถึงจะเป็นแบบทรงพื้นเมืองเลย
หนูมีแต่ว่าหนูไม่มีกางเกงมีแต่เสื้อ
เราเราไม่ต่อราคา
เน็ตไม่ค่อยดี
เน็ตไม่สะดวก
เน็ตไม่สะดวกแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเราก็น่าจะจบประมาณนี้
เอา เสื้อ
ก็ให้เชิญชวนลูกเพจมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ ช่วงนี้ไทยเที่ยวไทยเนาะก็ ส่งเสริมรายได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งกันและกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงเนาะได้ช้อปปิ้งไปกี่อย่างแล้วเนี่ย
สองอย่างแล้วอันนี้เป็นกางเกง
อันนี้มีกางเกงแล้วก็มีเสื้อด้วยเนาะ
อ่า
อุ้ยมีแมลงทอดตรงนั้น
ที่ไม่ได้เอา
ไม่เอาถุงไม่เอาถุงครับ โอเคนะครับ
จะรีบเก็บร้านแล้วเพราะว่าฝนตกแล้วเราต้องรีบไปละ
รีบไป โอเค เดี๋ยวเราลงทางนี้ เราลงช่องนี้
ลงทางนี้ไปไป
เดี๋ยวฝนมันตก คือตอนเนี้ยที่ดอยสุเทพอ่ะไม่ได้มานานแล้ว พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนแปลงมีที่จอดรถด้วย
แล้วที่สำคัญเป็นที่จอดรถฟรีด้วย
จอดรถฟรีนะ
แล้วก็ถ้ามาเที่ยวตอนนี้คือทางขึ้นอ่ะสองเลนสบายเลย
จริงคือ
คือลัดโค้งขึ้นมาแบบขับชิลแบบรับคือโค้งรับกับถนนแล้วรับกับรถเราทุกโค้งเลยทางขึ้นด่อยสุเทพตอนนี้
ใช คือขึ้นง่ายมาก
ใช่ค่ะแล้วก็
อุ้ยปิดหมดแล้ว
ถ้ามาตอนนี้ก็จะไม่ได้เบียดเสียดแออัดอะไรเพราะว่ามันแบบเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงหน้าฝนที่ใครไม่ค่อยเที่ยวแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเรามาเที่ยวหน้าฝนจริงๆมันฟินไปอีกแบบนึงเหมือนกัน
อืม ใช่ มันคนละแบบนะ ถ้ามาเที่ยวแบ่บ
ใช
high season มันก็จะคนเยอะใช่ไหม แต่พอมาเที่ยวหน้าฝนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คือ
เออมันก็ชุ่มฉ่ำอ่ะเออ
เออมันก็สะดวกสบายอ่ะของก็มีเหมือนกันอ่ะ
ใช่คุณกลัวฝนตกก็กางร่มจบแล้วแค่นั้นเองนะคะ
ใช่ นี่ตอนนี้ฝนตกฝนตกเลย
เออเออ
ตอนนี้ฝนตกเลยอ่ะ
ลงมากันยัง โอเคไปแล้วนะคะ
มีลูกเพจบอกว่ารีวิวโรงแรมถูกๆหน่อย
ว่า
ที่เรานอนก็ก็โอเคเนาะ
ใช่ก็อันนั้นก็วิกตอเรีย
วิกตอเรีย วิกตอเรียนิมมานซอยสิบเจ็ด
นิมมาน อันนั้นก็ดี
แปดร้อยห้าสิบ มีอาหารเช้าด้วยห้องก็โอเค
แต่ละใช่ อาหารเช้านี่คือจานอลังการนะจ๊ะ
อาหารเช้าจานใหญ่เวอร์ แล้วข้างหน้าโรงแรมคือ
ใช่
ห้างจ้ะ
เออ นี่ก็ดีนี่ก็สะดวกคือตอนเนี้ย
สะดวกเลย
โรงแรมเกือบทุกที่เลยอะค่ะช่วงนี้เขาก็ลดราคากันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิด่เราจองผ่านพวกแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นก็อาจจะได้ลดไปอีก
ใช เออ
ที่เขาที่เขาเข้าร่วมกันนะนะคะลองดู
จ้ะ ขาลงเดี๋ยวเราต้องระวังนิดนึงตอนนี้ถนนเปียกแล้วก็ฝนตกด้วย
แล้วก็ลงเลนเดียว
เดี๋ยวเรามันลงเลนเดียว เราก็ต้องค่อยๆขับไปเนาะ
เออ
โอเค นี่คือลานจอดรถของดอยสุเทพ ใครที่มาก็มาจอดได้ตรงนี้จอดฟรีนะจ๊ะทุกคน
โอเค
โอเค bye bye ตอนนี้ฝนตกแบบตกแบบกระหน่ำแล้ว เปียกหมดแล้ว
ไป
นู่น สาวน้อยมาเท่านู้น เนี่ยเหมือน feel บรรยากาศแบบมาแบบเป็นหมู่บ้านเนาะ
เออ ใช่ชิลมาก
อืม
แล้วขึ้นทางนี้ก็ก็สะดวกเลยทางนู้นก็เป็นลานค่ะ
ขึ้นทางนี้ก็ได้ ปะโอเคฝนตกแล้วฝนตกแล้วจ้า
ฝนตกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วครับ นี่บรรยากาศ น่าชมน่าดูมาก